พร้อม
ผมพิน
ผมแพน ตำรวจครับตำรวจตำรวจวางปืนวางปืนวางปืน
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ย stop it
cover cover
กำลังลง
cover cover วางปืนวางปืน
four
โฟ ซี โฟซี
four C four C four C
ตัวตัวหายใจลึกหายใจลึกอยู่ที่กำบังตัวตัว
ผมปลอดภัยครับผมปลอดภัย
ผมปลอดภัย ตรวจปืน
ตรวจปืน
กระสุนหมด
เปลี่ยนซองกระสุน เอาแคน ผมพร้อมครับ
โอเค
เอาแคน
ศูนย์จ่าสายตรวจเขตหนึ่ง มีเหตุคนร้ายถูกยิงที่อาคารร้างภายในสนามยิงปืนธีรสวัสดิ์ มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือภายในภายในอาคาร สายตรวจเขตหนึ่งจะเข้าไปทำการตรวจสอบและช่วยเหลือประชาชน ขอสนับสนุนรถพยาบาล และเจ้าหน้าที่ตำรวจ รายงานผู้บัญชาทราบด้วยเปลี่ยน โอเคพร้อม
ผมเข้าก่อน
ผมเข้าหลัง
หนึ่งสองไป ทิ้งปืนวางปืนวาง
ทิ้งปืนวางปืนวางปืน
ขวา
โอเคสายเคลียร์แต่งตัวหน้าประตู
ห้องต่อไป
สองข้าม ผมพิน ผมพิน
ผมแพนผมแพนผมแพน ตำรวจตำรวจวางปืนวางปืนวางปืนวาง
โอเคเป็นไงผมแพน
แล้วล้มแล้วผมพิน
วางปืนวางปืน โอเคเคลียร์สี่ข้างขวา
ผมเข้า
ผมเข้าก่อน
ตามคุณ คนร้าย
ตำรวจวางปืนวางปืน ขวาเคลียร์ แต่งตัวหน้าประตู ตูริมประตูริม
ประตูริมรับปิดรับปิดพร้อม
พร้อม
ไป คนร้ายคนร้ายทิ้งปืนทิ้งปืนทิ้งปืน
ไหนวางปืนวางปืน
ซ้ายเคลียร์
โอเคซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์บนเคลียร์
บนเคลียร์
unload
อัลโหลด
เคลียร์
เคลียร์ แม่